สวัสดีครับ ผมนฤเบศ สมฤทธิ์ กรรมการรางวัลพานแว่นฟ้า ปีพุทธศักราช 2565 2 ทศวรรษที่ผ่านมา เวทีรางวัลพานแว่นฟ้า ได้คัดกรองวรรณกรรมประเภทเรื่องสั้นและบทกวี ที่เราเรียกกันว่าวรรณกรรมการเมือง ขึ้นมาประดับในวงวรรณกรรมไทยหลายร้อยเรื่อง ทั้งยังได้มอบรางวัลพานแว่นฟ้าเกียรติยศอีก 20 ผลงาน ซึ่งเป็นงานที่จัดได้ว่าทรงคุณค่า และก็เป็นงานชั้นครู ที่จะสร้างแรงบันดาลใจแก่นักเขียน นักอ่าน ผู้รักประชาธิปไตย ในทศวรรษต่อไปหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารางวัลพานแว่นฟ้า จะก้าวเข้าสู่การยอมรับ จัดเป็นสถาบันวรรณกรรมการเมืองไทย ด้วยผลงานที่เป็นเหมือนปากเสียงของผู้รักประชาธิปไตย สะท้อนภาพความเป็นธรรม และวิถีความเป็นอยู่ รวมถึงการสร้างสรรค์ประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ทำหน้าที่เป็นเหมือนกระจกเงา สะท้อนความเป็นอยู่ การเมืองของชีวิตและผู้คนในยุคสมัยให้ปรากฏ ทั้งนี้คุณค่าของงานจะเกิดขึ้นก็ด้วยแรงสร้างสรรค์จากผู้เขียน และจุดประกายโดยคณะกรรมการ และเผยแพร่โดยผู้อ่านเป็นสำคัญ ในทศวรรษหน้าเชื่อเหลือเกินว่าเวทีรางวัลพานแว่นฟ้า จะเป็นสถาบันวรรณกรรมการเมืองไทยที่เข้มแข็ง ด้วยกลไกองคาพยพที่พร้อมสรรพของรัฐสภา เข้มข้นด้วยพลังวรรณกรรมจากปากเสียงของผู้เขียน ซึ่งก็คือประชาชนคนหนึ่ง เพื่อสะท้อนภาพและเผยแพร่ต่อไปด้วยพลังของการอ่าน ที่อาจสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมให้เกิดขึ้นได้แม้จะเพียงสักเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นการอ่านจากหนังสือหรือสื่อสมัยใหม่ใดๆก็ตาม